สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะที่เยียวยาเกษตรกรก็คือชาวสวนยาง หนึ่งจุดแปด ล้านคนเนี่ยใครได้รับเงินวันไหนบ้างนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดหรือว่าใครยังไม่ได้รับเงินจะทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ เป็นหนึ่งในมาตรการภายใต้โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ โดยข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม มีเกษตรกรชาวสวนยางที่การยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางแล้วเสร็จ หนึ่งล้าน แปดแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบแปด รายนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนณวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบ ราย และขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมหลังที่หลังวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม อีกจำนวน เจ็ดหมื่นสามพันแปด ราย โดยที่กยทนะคะ ก็จะส่งรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมทั้งหมดให้กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ซึ่งจะรวบรวมส่งกระทรวงการคลัง เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ไม่ให้ซ้ำซ้อนกับการได้รับความช่วยเหลือโครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นเอง และก็หลักเกณฑ์อื่นๆตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรนะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางได้ที่เว็บไซต์กยทนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ และก็นายกระจรจักรนวลพรหมสกุลนะคะ รักษาการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้เปิดเผยว่าคาดว่าจะมีเกษตรกรชาวสวนยางกลุ่มแรกนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนณวันที่ สามสิบ เมษายน หกสาม ได้รับการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรจากธนาคารธกสจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย โดยที่ธกสจะ เริ่มทยอยโอนผ่านสาขาของธกสทุกสาขานะคะ กว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสาม ทั้งนี้นะคะ เกษตรกรชาวสวนยางกลุ่มแรก สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินได้ ผ่านเว็บไซต์ของธกสได้นะคะ ที่เว็บเยียวยาเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะที่เมนูตรวจสอบผลการโอนก็คือสีเหลืองๆนะคะ ส่วนเกษตรกรชาวสวนยางพารากลุ่มที่สอง ที่ขึ้นทะเบียนหลังวันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม อีก เจ็ดห มื่นสามพันแปด รายนี้นะคะ ธกส.จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปและก็สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไม่ได้รับเงินเยียวยากยท.เปิดให้รับบริการเรื่องอุทธรณ์นะคะ เพื่อตอบข้อซักถามให้คำปรึกษา และก็บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบอุทธรณ์ทั้งนี้เพื่อรอมาตรการช่วยเหลือทบทวนสิทธิ์ โดยสามารถโทรศัพท์สอบถามหรือขออุทธรณ์ด้วยตนเองได้ที่กยท.ในพื้นที่ใกล้บ้านค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ อยากให้เกษตรกรชาวสวนยางรอผลการโอนเงินทั้งสองรอบก่อน เพื่อความชัดเจนของข้อมูล หากธกส.โอนเงินครบรอบตามรอบแล้วแล้วเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินให้มาขออุทธรณ์ต่อไป และนี่ก็คือคำชี้แจงจาก การยางแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับการที่จะชาวสวนยางจะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนั่นเองค่ะ กลุ่มแรกก็เริ่มทยอยโอนแล้ววันที่ สิบห้า นะคะสำหรับกลุ่มที่สองก็คาดว่าจะโอนให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ส่วนคนที่ยังไม่ได้หลังจากที่มีการโอนรอบสองนะคะ ค่อยไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ที่กยท.ในพื้นที่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ